Rentokil บริษัทกำจัดสัตว์รบกวนเตรียมนำ AI มาใช้จำใบหน้าหนูแต่ละตัว เพื่อวางแผนกำจัด Rentokil บริษัทด้านความสะอาดกำจัดสัตว์รบกวน(Pest Control) เตรียมนำเทคโนโลยี AI จดจำใบหน้ามาใช้กับสิ่งที่เราอาจคาดไม่ถึง นั่นคือ เครื่องหมายคำพูดใบหน้าของหนูเครื่องหมายคำพูด รูปแบบการใช้งานคือตั้งกล้องไว้ตามจุดต่างๆ ของอาคาร แล้วส่งภาพเข้าไปวิเคราะห์พฤติกรรมของหนูแต่ละตัว การแยกแยะใบหน้าของหนูได้ทำให้เรารู้พฤติกรรมของหนูอย่างแม่นยำ เช่นชอบมาบริเวณไหนชอบกินอะไรนำไปสู่การวางแผนได้ว่าจะจัดการหนูแต่ละตัวที่ไหนอย่างไร เทคโนโลยีของ Rentokil เกิดจากการซื้อกิจการสตาร์ทอัพและบริษัทด้านกำจัดสัตว์หลายราย โดยรายล่าสุดคือเอแพนแอมมิเช่จากอิสราเอล ช่วยให้บริษัทมีเทคโนโลยีดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด และตอนนี้เริ่มนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับไซต์ของลูกค้าบางรายแล้วที่มา Financial Times ภาพจาก Rentokil